และนี่คือ สิบ เพลงฮิตที่ Flex Recommend ค่ะ อยากจะกอดเธอนานๆจาก Black Heart ค่ะ
อยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม
ยิ้มง่ายจาก Fellow Fellow
ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอ
ยอมถอยจาก Three Man Down ค่ะ
ฉันควรยอมถอยไป ก่อนยอมถอย
ถ้าวันนั้นจาก Your Boy ที เจ featuring กับเล็กรัชเมศค่ะ
อยากกอดเธอไว้ให้แน่นพอเท่า
คืนที่หมาเต็มวัดจากนนทนนท์ featuring กับสิงโตนำโชค
เพราะว่าคนมันชอบใจมันดันไปคิด ผู้เปล่าเทส
อยากอินเพลงรักจาก Season ไฟว์ featuring กับ No One Else
จะฟังเพลงรักโดยไม่มีคนรักอยาก
I'm Okay Not Okay จาก Boy Pod featuring Bilkin
เหงามากหรือ
ฉันคิดถึงเธอมาก
โลกทั้งใบจากเล็กรัชเมศ
เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้
จักรวาลไหน Jigsaw Story featuring Monica
บรรยากาศ เพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน
ไฟว์ เอ เอ็ม Mobile
เธอคือเหตุผลที่ฉันอยากตื่นขึ้นมาอยากใช้
และอย่าลืมมาอัปเดตเพลงฮิตและ Life style ที่คุณชื่นชอบได้ที่ Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า ค่ะ
มีค่ามากเกินใจ